เอาเป็นว่าเราอยู่ในรายการ Rachamo แต่ไม่โม้นะ EP 1 ในวันนี้นะครับเราจะ มาเล่าประสบการณ์ศึกสงคราม มันคือศึกสงคราม ที่ผมเคยเจอมา ทั้งที่โรงเรียนเก่าแล้วก็ที่โรงเรียนใหม่ นั่นก็คือ มันคือ <laughs> ชา ศึกชานมไข่มุกอะนะครับ หลายคนอาจจะถามเฮ้ยชานมไข่มุกมันเป็นศึกสงครามบ้าๆบอๆกันได้ยังไงนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับแค่คุณมีแก้วชานมไข่มุกและก็หลอดกาแฟที่ดูดไข่มุกนะครับ คุณก็สามารถ พ่นไข่มุก แล้วก็ เป็นอาวุธกันได้นะครับเวลาเราขัดแย้งกับเพื่อนใครบางคนหรือว่าคุณไม่ถูกกับใครบางคน นะครับที่โรงเรียนเก่านะครับผมจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับชื่อ เป็นเด็กชายเอนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเผื่อเขาดูคลิปนี้แล้วก็แบบ ทักเมสเสจมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แบบ สงสารเขานะครับก็ที่โรงเรียนเก่านะครับผมตอนอยู่อนุบาลปทุมเนาะก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขาเป็น วันทุกวันนะครับเขาจะซื้อชานมไข่มุกมาแล้วมันจะมีวันหนึ่งนะผมไปทำอะไรไม่รู้ทำงานกลุ่มมั้งแล้วเขาไม่พอใจนะครับเขาก็ ดูดไข่มุกขึ้นมาแล้วก็พ่นใส่ผมแล้วก็รวมไปถึง พ่นใส่เพื่อนเพื่อนอื่นๆทุกคนด้วยนะครับ คือแบบ ศึกสงครามมันเลยเกิดขึ้นวันต่อมาเพื่อนหลายๆคนเขาเอา ไปซื้อชานมไข่มุกมารวมถึงผมด้วยนะครับก็เอามาพ่น แล้วที่มาของศึกสงครามชานมไข่มุกมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับก็ เรื่องนี้นะครับมันสอนให้รู้ว่าการที่คุณทำอะไรให้เพื่อนมัน ขัดใจ หรือว่าไปบูลลี่หรือทำอะไรให้เพื่อนนะครับเขารู้สึกไม่เกิดความรำคาญหรือว่า ไม่ได้อยากเล่นกับเรานะครับก็ ระวังไว้ให้ดีนะครับระวังโดนศึกชานมไข่มุกนะครับเหมือนผม นะก็ตอนนี้นะครับเพื่อนคนนั้นเขาก็ ไปแล้วนะครับ ขึ้นสวรรค์ก็ โดนรถชนตายไม่ใช่นะครับ เขาก็ไปเรียน แยกย้ายกันนะครับ จบป.6 ก็ไปเรียนที่อื่นนะครับ ก็ นะครับ ก็ ช่วงเนี้ยนะครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังช่วงเนี้ยนะครับ โรงเรียนหยุดเนาะ ก็วันเนี้ยวันที่30วันเนี้ยเป็นวันที่30กันยา2564นะครับ ก็ช่วงนี้เราเรียนออนไลน์กันใช่ไหมแล้วก็แบบวันนี้เป็นสำหรับโรงเรียนผมนะ ก็จะเป็นวันที่ เก็บเกรดนะครับ แล้วก็เตรียมไป ประเมินแล้วก็ คำนวณเกรดออกมาให้นักเรียนทุกคนเนาะ ก็นะครับ สำหรับเด็กปวนะรุ่น112ที่เรียนม.1 มานะครับ ทุกคนเขาก็จะคุ้นเคยกับครูพีทนะครับ ครูพีทพนมนั่นเองเนาะก็นะครับ เช้านี้นะครับวันที่30กันยาครูเขาโพสต์มาแล้วได้ ไอ้นี่แบบว่า นะครับ ก็เช้านี้อากาศดี นะครับ เหมาะสำหรับการตัดเกรดผลในวันนี้จริง มันเหมาะกับครูเหรอครับ เด็กเขาไม่ <laughs> แซวเล่นนะว่าไปแหมว่าซ่าน นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็กำลังใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็สอบก็หายนะขอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับได้อ่านหนังสือเตรียมตัวเตรียมลอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการสอบออนไลน์มันลอกกันได้อยู่แล้วนะครับ ครูเขาก็คงไม่บังคับ เพราะว่า มันต้องมีแหละนะครับ ถ้าเรื่องลอกกัน ดังนั้นครูก็จะ ปล่อยนะครับ เพื่อความอิสระเสรีนะครับ ของนักเรียนทุกคนเนาะ ก็นะครับในวันนี้ ราชาโมแต่ไม่โมนะ EP 1 ก็ ขอ ลาจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้จะทำคลิปออกมาบ่อยๆ เพราะว่า มันเริ่มปิดเทอมแล้ว แล้วก็ผมก็จะมีเวลามากว่างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราติดเรียนแล้วก็ เรียนกันอย่างหนัก แล้วก็มีการบ้านนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องราชาโมดกันด้วย นะครับ ก็ ในวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามราชาโมแต่ไม่โมนะ EP 2 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ